สวัสดีค่ะกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะพี่ๆค่ะพบกันเช่นเคยกับน้องระพี EP ที่ 224 ประจำเช้าวันศุกร์ที่ 14 มิถุนายน 2567 นะคะพี่ๆค่ะเช่นเคยน้องระพีมีพระเครื่องพระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกันอีกเช่นเคยนะคะพี่ๆค่ะเช้านี้1ชุดนะคะพี่นะ1ชุด24รายการเปิดรายการละ300บาททุกองค์นะคะพี่ๆค่ะชอบรายการไหนนะคะเธอทักไลน์กันเข้ามานะคะพี่ๆค่ะโทรทักไลน์นะคะได้ที่เบอร์นี้ค่ะ099นะคะพี่ขา0841561นะคะแอดไลน์เพิ่มเพื่อนขอรูปภาพเพิ่มเติมกันเข้ามานะคะพี่ๆขาได้ที่เบอร์นี้นะคะ099ค่ะ0841561นะคะพี่ๆขาโอเคค่ะพี่ๆขาก่อนรับชมคลิปฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามไว้นะคะเพื่อที่จะไม่พลาดพระเครื่องพระบ้านทั่วไปจากน้องระพี1วันมา2รอบนะคะพี่ขารอบเช้ารอบเย็นนะคะ รอบเช้าเริ่มต้นลงคลิป9โมงเช้าค่ะรอบเย็นเริ่มต้นลงคลิป5โมงเย็นนะคะพี่ๆขาฝากพี่ๆติดตามไว้ด้วยนะคะ ขออนุญาตรายการที่1นะคะพี่ขาจะเป็นแหวนหลวงปู่ดูปี32นะคะพี่ขามีจานนะคะ เก่าสวยนะคะพี่ๆขาแหวนหลวงปู่ดูปี2532นะคะพี่ขาเก่าสวยนะคะเปิดให้พี่ๆอยู่ที่300บาทเท่านั้นค่ะ รายการที่2เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะคะพี่ขาหลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะพี่ขาปี2515ค่ะ เหรียญเก่าเหรียญสวยนะคะพี่ขาเหรียญหลวงพ่อเกษมนะคะพี่ขาเก่าสวยเลยนะคะพี่ขา ลำปางนะคะพี่ขา เปิดให้พี่ๆนะคะอยู่ที่รายการละ300บาทเท่านั้นค่ะพี่ขาหลวงพ่อเกษมเขมโกลำปางนะคะพี่ขาเก่าสวยนะคะพี่ๆนะเปิดให้พี่ๆ300บาทค่ะ รายการที่3เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะพี่ขา พ่อคูณวัดบ้านไร่นะคะพี่ขาอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะคะพี่ขา เก่าสวยนะคะพี่ๆขาเปิดให้พี่ๆที่300บาทเท่านั้นค่ะพี่ขาปีพ.ศ. 2512นะคะพี่ขาเก่าสวยนะคะพี่ๆนะเปิดให้พี่ๆที่200 <coughs> ขออภัยค่ะพี่ขา เปิดให้พี่ๆที่300บาทเท่านั้นนะคะพี่ขาเก่าสวยเหรียญหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ปี2512ค่ะ รายการที่4เป็นเหรียญหลวงปู่สุขนะคะพี่ขาเหรียญหลวงปู่สุข วัดปากคลองมะขามเท่านะคะพี่ขาปู่สุขนะคะ มีตอกโค้ดด้านล่างนะคะพี่ขาเก่าสวยนะพี่นะเหรียญหลวงปู่สุขนะคะพี่ขาเปิดให้พี่ๆที่300บาทเท่านั้นค่ะพี่ขาด้านหลังนะคะ ที่ระลึกในงานสร้างศาลหลักเมืองชัยนาทนะคะพี่ขาปี 2521 นะคะ เหรียญหลวงปู่สุขนะคะพี่ขาเก่าสวยนะคะเปิดให้พี่ๆที่300บาทเท่านั้นค่ะ รายการที่5นะคะพี่ขา5เป็นเหรียญหลวงปู่ศิลานะคะพี่ขา มีตอกโค้ดตรงนี้นะคะพี่ขาเหรียญหลวงปู่ศิลานะคะพี่ขา ด้านหลังเขียนว่ารุ่นแรกนะคะพี่ขาเหรียญหลวงปู่ศิลารุ่นแรกนะคะ เก่าสวยนะคะพี่ๆขาเปิดให้พี่ๆที่300บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆเก่าสวยเหรียญหลวงปู่มหาศิลานะคะพี่ขาเปิดให้พี่ๆที่300บาทนะคะ รายการที่6เป็นเตารีดหลวงปู่ทวดค่ะพี่ขา เนื้อหาเก่าๆนะพี่นะเตารีดหลวงปู่ทวดนะคะพี่ขาเก่าสวยนะคะ เตารีดหลวงปู่ทวดด้านหลังมีฉอฉิ่ง1ตัวนะคะพี่ขาเปิดให้พี่ๆที่300บาทเท่านั้นค่ะพี่ขาเหรียญหลวงปู่ทวดขออภัยค่ะเตารีดหลวงปู่ทวดนะคะพี่ขาเปิดให้พี่ๆที่300บาทนะคะรายการที่7เป็นพระปิดตาเนื้อเมฆพัดนะคะพี่ขา มีจานนะคะพี่ขาพระปิดตาเนื้อเมฆพัดมีจานนะคะ เก่าสวยนะคะพี่ๆขามีจานด้านหลังนะคะพี่ขา เปิดให้พี่ๆที่300บาทนะคะพระปิดตาเนื้อเมฆพัดรายการที่7เปิดที่300บาทเท่านั้นค่ะ รายการที่8เป็นพระปิดตาสายวัดสะพานสูงนะคะพี่ขา พระปิดตาสายวัดสะพานสูงนะคะพี่ขาเนื้อหาเก่าๆเลยนะคะพี่ขาเปิดให้พี่ๆค่ะที่300บาทเท่านั้นค่ะพี่ขาพระปิดตาสายวัดสะพานสูงรายการที่8นะคะพี่ๆนะ รายการที่9เป็นพระปิดตาแร่บางไผ่นะคะพี่ขา เก่านะคะพี่ขามีเป็นคราบสนิมเกาะนะคะเนื้อหาเก่าๆค่ะพี่ขาพระปิดตาแร่บางไผ่นะคะ เปิดให้พี่ๆที่300บาทเท่านั้นค่ะพี่ขา พระปิดตาแร่บางไผ่รายการที่9นะคะพี่ขา รายการที่10นะคะพี่ขา10จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อจันทร์วัดบางมอนนะคะพี่ขา รูปหล่อหลวงพ่อจันนะคะพี่ขาวัดบางมอนนะคะ เก่าสวยนะคะพี่ๆขาเปิดให้พี่ๆที่300 บาทเท่านั้นนะคะพี่ขาเก่าสวยนะพี่ๆนะ เปิดให้พี่ๆที่300 บาทค่ะ รายการที่11เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่ขา เก่าๆนะพี่นะสภาพใช้ค่ะพี่ขารูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ เก่าสวยนะคะพี่ขาเปิดให้พี่ๆที่300 บาทเท่านั้นนะพี่ๆนะ เก่าสวยนะคะพี่ๆขาเปิดค่ะพี่ขา300 บาทรายการที่11นะพี่นะ รายการที่11นะคะพี่ขารูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ12เป็นจอบเล็กค่ะพี่ขาจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะคะ เป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะคะพี่ขาเนื้อหาเก่าๆค่ะ ใบหน้าใบตาชัดเจนนะคะพี่ขาเปิดให้พี่ๆที่300 บาทเท่านั้นนะคะพี่ๆนะจอบเล็กหลวงพ่อเงินรายการที่12ค่ะ13เป็นซุ้มกอเนื้อดินเก่าค่ะพี่ขาด้านในนะคะพี่นะเนื้อหาเก่าๆนะคะพี่ขาเก่าเลยนะคะ ซุ้มกอเนื้อดินมาพร้อมเลี่ยมพลาสติกนะคะพี่ขาเก่าสวยนะคะ เปิดให้พี่ๆที่300 บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆขา ซุ้มกอเนื้อดินเก่านะคะพี่ขาเก่าสวยนะคะ รายการที่14นะคะพี่ขา14จะเป็นขุนแผนหลวงพ่อโหน่งค่ะพี่ขา ขุนแผนนะคะ ขุนแผนหลวงพ่อโหน่งด้านหลังมีจานค่ะ เปิดให้พี่ๆที่300 บาทเท่านั้นนะคะพี่ๆขาเก่าสวยนะคะ รายการที่15ค่ะพี่ขา15จะเป็นรูปหล่อเหล็กไหลนะคะพี่ขารูปหล่อเหล็กไหลวัด พุทธไทยสวรรค์นะคะพี่ขา มีจานด้านหลังนะคะพี่ขา มีจานด้านหลังนะคะพี่ขารูปหล่อเหล็กไหลวัดพุทธไทยสวรรค์นะคะพี่ขาก้นก็มีจานนะคะ เปิดให้พี่ๆที่300บาทเท่านั้นค่ะพี่ขาเก่าสวยนะคะ รายการที่16นะคะพี่ขาเป็นเหรียญพระพรหมหลวงปู่ดูค่ะ เหรียญเก่าเหรียญสวยนะพี่นะเหรียญ พระพรหมหลวงปู่ดูนะคะพี่ขา เปิดให้พี่ๆที่300บาทเท่านั้นนะคะพี่ๆขาเก่าสวยนะคะเปิดที่300บาทค่ะ รายการที่17นะคะพี่ขาเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่สุขค่ะ เนื้อหาเก่าๆนะคะพี่ขาเหรียญหล่อหลวงปู่สุขค่ะเปิดให้พี่ๆที่300บาทเช่นกันนะคะพี่ขา เก่าสวยนะพี่นะ เหรียญหล่อหลวงปู่สุขนะคะพี่ขา300บาทเท่านั้นนะพี่ๆนะ เก่าสวยนะคะพี่ๆขารายการที่18ค่ะเป็นเขี้ยวแกะรูปเสือนะคะพี่ขาเก่าๆนะคะ เขี้ยวแกะรูปเสือนะคะพี่ๆขาเปิดให้พี่ๆที่300บาทค่ะ เนื้อหาเก่าๆนะพี่นะ เก่าสวยนะคะพี่ๆค่ะเปิดให้พี่ๆที่300บาทนะคะ19เป็นพระขุดสะหลวงปู่เผือกนะคะพี่ขา พระขุดสะหลวงปู่เผือกนะคะพี่ขาเก่าสวยนะคะ เปิดให้พี่ๆที่300บาทค่ะ รายการที่20เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะพี่ขาพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะ เหรียญหลวงพ่อกวยนะคะพี่ขา เก่าสวยนะคะพี่ๆขาเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามเปิดให้พี่ๆอยู่ที่300บาทเท่านั้นค่ะ21เป็นพระผงรูปเหมือนหลวงพ่อแดงนะคะพี่ขา หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะพี่นะ พระผงรูปเหมือนหลวงพ่อแดงค่ะพี่ขา พ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะคะ เก่าสวยนะคะพี่ๆขาเปิดให้พี่ๆที่300บาทเท่านั้นค่ะ22เป็นสมเด็จเก่านะคะพี่ขา สมเด็จเนื้อหาเก่าๆค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ๆขาสมเด็จเก่านะคะเปิดให้พี่ๆที่300บาทเท่านั้นค่ะ สมเด็จเก่ารายการที่22นะคะพี่ๆขาเปิดให้พี่ๆที่300บาทนะคะ รายการที่23นะคะพี่ขาเป็นสมเด็จเก่าอีก1องค์ค่ะ เปิดให้พี่ๆที่300บาทนะคะพี่ขา รายการที่24เป็นพระกิ่งนะคะพี่ขาพระกิ่งหล่อโบราณนะคะ ไม่ทราบที่นะคะพี่ขาเจ้าของเขาบอกมาแบบนี้นะพี่นะ พระกิ่งหล่อโบราณไม่ทราบที่ค่ะพี่ขามาพร้อมเลี่ยมแบบนี้นะพี่นะ เก่าสวยนะคะพี่ๆขาเปิดให้พี่ๆที่300บาทเท่านั้นค่ะ300บาททุกรายการนะคะพี่ขาชอบรายการไหนโทรทักไลน์กันเข้ามานะคะพี่ๆนะได้ที่เบอร์นี้ค่ะ099นะคะพี่ขา0841561นะคะแอดไลน์เพิ่มเพื่อนขอรูปภาพเพิ่มเติมกันเข้ามาค่ะ099ค่ะ0841561นะคะพี่ๆขาโอเคค่ะพี่ๆขาสำหรับเช้านี้น้องรพีต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันอีกทีรอบเย็นนะคะพี่ขาสวัสดีค่ะ